สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน พบแล้วก็พบกับ Gairock Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองครับ ก็ จริงๆก็ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันนะครับ แต่ ก็ เล่นภาค 1.6.2 เพราะว่า ไม่รู้ว่าแบบไม่ได้อัพตามกระแส มันจะเอาชีวิตรอดแบบเกรียนๆนะครับ เกรียนมากเลยนะ โอเคมาเริ่มกันเลยโลกเนี้ย ตอนแรกที่สร้างมามันเฟลครับ พอดีไปเผลอกดหยุดอัด <laughs> โอ้มาเล่นกันดีกว่า โอเค กดเข้าไปเลยย่า ฮ่าฮ่า โอเคขอวางไมค์ก่อนนะ เป็นไมค์แท่งอะ เหมือนแท่งไอติม โอเคตอนนี้ผมก็เกิดมาในที่ที่มันแปลกๆนะ ขอเช็คดูก่อนโอเค เสียงใช้ได้เดี๋ยวขอเปิดเสียงให้มันดังๆหน่อย ไม่รู้แล้วว่ามันจะได้หรือเปล่าเปิดเสียงสักอย่างนี้ก็ได้ ไปมาลุยกันเลย มันต้องมาเกิดใน jungle เนี่ยโคตรเกลียดเลย เฮ้ยปรับเป็นอะไรวะ โอ้ปรับเอามาปรับเป็นอะไรวะ option โอเคปรับเป็น easy แล้วกันนะ เป็นไก่ต้องเล่นกะกะ ให้ดูว่าเราใช้ skin อะไร อันนี้ Snake Eye Snake Eye Snake Eye นะครับ Snake Eye โอเคพอกันดี กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ย ก็คงจะเห็นว่ามี mod minimap เผื่อว่าจะเอาไว้ดู ไปหาที่สร้างบ้านกันก่อนดีกว่า สำหรับผมเนี่ยครับ คงไม่ชอบ สร้างโลกเอ้ยไม่ใช่ เล่น Minecraft ในแบบ อะไรสักอย่าง ไม่ค่อยชอบเล่นในกากๆนี้ jungle ไม่โคตรเกลียดเลย ถือว่ามาสร้างนี้กันก็เริ่มตัดไม้นะครับ คลิปนี้ถือว่าเอาชีวิตรอดแบบเกรียนๆนะครับ โอ้ย จริงๆทุกคนน่าจะรู้กันนะมาคราฟกันดีกว่า โอเค แต่ ไม่ไหวจริงๆอะครับ งั้นก็ขอทำอย่างนี้กัน กูมีมัดเสกแหลกแน่ฮ่าฮ่าเสกแหลกย่า โอเคสร้างเลย สร้างบ้านสร้างบ้าน ดิงดิงดิง ดิงดิงเกรียนครับ นี่เป็นตัวอย่างการเอาชีวิตรอดแบบเกรียนๆนะครับ โอเค โอ้ยขี้เกียจแล้ว เสกอะไรมาดี โอเค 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 ใส่ yeah เอาชีวิตรอดแบบเกรียนๆต้องเข้าใจ เอ๊ะลืมเสกของบางอย่างของในตำนาน แป๊บหนึ่ง อะไรวะ เอาอะไรดี เอาอะไรดี ก็ขอเป็น ที่ขุดก่อนละกัน เอาสักไอรอนก็ได้ธรรมดาธรรมดา จะได้สร้างบ้านสบายสบาย ไม่มีใครไม่เดือดร้อนกับเจมส์ โอเค สร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้านแสนสุข ลบประตูลบ ทิ้ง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  delete delete เอาไว้ออก ขอเป็น สร้างอะไรดีเนาะ ต่อไปก็ประตู ประตู ประตูอยู่ไหนวะ ประตู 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 ประตูอยู่นี่โถ่เอ้ยฉลาด โอ้ ฉลาดเลย แค่นี้ก็หาประตูไม่เจอ โคตรแบบ ถือว่า ก็พยายามนะครับคลิป channel ผมนี่จะพยายามลดคำหยาบนะแต่มันแหลกจริงๆ โอ้ย ก็ถือว่าเอาชีวิตรอดแบบเกรียนๆนะ ใครก็ ผมก็ไม่รู้นะไปโหลด mod ไว้ได้ไง ตั้งแต่ดาวน์โหลดมันก็มี mod แจกมาให้ ช่างมัน โอเค เมื่อกี้เผลอไปโดน minimap สร้างบ้าน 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 โอ้ ได้ นี่มันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ไม่ควรทำตาม แต่ถ้าคุณ เกรียนก็ทำตามได้นะครับฮ่อฮ่อ แล้วผมก็จะไม่ตัดต่อ ไม่ก็ตัดต่อ โอเค สร้างแบบ ห่วยๆไปก่อน เราจะเรียก creeper โอ้ย เอาไว้แล้วกัน นี่ยังถือว่าเกมน้อยๆนะน่าจะขอ game mode เลยแล้วกัน game mode ดีไหมเนี่ย game mode ไม่ต้องแล้วกันเกรียนเกินไปอ่ะ Yeah โอ้ต้องไปหาไมค์อันใหม่นะถ้าเสียงดังเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีโปรแกรมมันแบบ ส่วนโปรแกรมที่ใช้อัดก็ Action ไปโหลดกันได้ แนะนำเผื่อมันอยากจะเอ้ยเมื่อกี้เห็นไหมครับโอ้โหหมูไทยบินได้โอ้โห หมูไทยบินได้ครับ โอ้โห เมื่อกี้มีหมูไทยบินได้ช่างมัน อย่างเจ๋งอะเจอหมูไทยบินได้โห เอา ตายแล้ว โอ้ยไม่ไหวละ นี่ผมจะสร้างบ้าน TNT ฮ่าฮ่า แบะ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  yeah โอเคสร้างแรกเลยสร้างแรกเลย yeah เอาชีวิตรอดแบบกินเกรียน รอดแน่นอน รอดอยู่แล้ว โอ้ วาง TNT ทำไมมันถึงตอนกลางวันวะ ปรับเป็นตอนคืน yeah Creeper เก่งจริงก็ออกมาดิ creeper Creeper ให้หาอะไรป้องกัน creeper กัน นี่ creeper มาก็ มาดิ creeper ไม่ไหวแล้วครับเสกมัน เอา เสกซอมบี้แล้วกัน วายซอมบี้ซอมบี้ เก่งจริงก็มาดิซอมบี้ซอมบี้ อุ้ยอุ้ยเออ ปรับเป็น creative mode แล้วบึ้มเยี่ยบึ้ม ไปตายซะซอมบี้ฮ่าฮ่า ไปตายซะซอมบี้ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยเน่าเลยครับ โอ้ เล่นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มันก็ไม่เอาชีวิตรอด แบบอยากไม่ต้องคอมเมนต์มาเลยก็ได้นะครับว่าทำไมถึงเกรียนก็มันเกรียนนะครับ ก็เดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปว่าเอาชีวิตรอดแบบเกรียนๆ <laughs> โอ้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บินฉันจะบินบินไป ขอเป็นคนไทยบินได้โอ้อยากเป็นคนไทยบินได้โอ้โห พลาดไม่ได้ต้องโชว์ โชว์ก่อนคนไทยบินได้คนไทยบินได้ โอ้โหก่อนจบ ต้องโชว์คนไทยบินได้ครับไม่โชว์ไม่ได้ไม่โชว์ไม่ได้ จัดไป โอ้ซอมบี้อึดจุงเบย เอาคนไทยบินได้ คนไทยบินได้ เอาอะไรจุดดี แบบเกรียนๆโอ๊ยยังหมดยังหมด เป็น survival พร้อมจะทำคนไทยบินได้แล้วใช่ไหม คุณพร้อมจะบินแล้วใช่ไหม Snake Eye ครับเขาจะบินแล้วใช่ไหม Snake Eye yeah Snake Eye พร้อมแล้วฮ่าฮ่า มาจุดกันเลยดีกว่า จุดจุดจุด redstone torch หนึ่งอัน ปัก เอาปักไม่ได้ เอาไหม ปัก เอาปักไม่ได้ โอ้ เร็ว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 เอา fail โห เอา เอาใหม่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  โอ้ย เอาตกอีก โอ้ยคนไทยบินได้ คนไทยบินได้ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ทำคนไทยบินได้นี่ ไม่ได้ครับ คนไทยบิน ได้ คนไทยบินได้ เย้ คนไทยบินได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ yeah.